โอเคนะครับกลับสวัสดีกับเพื่อนๆชาว Mobile Legends ทุกท่านเลยนะครับแล้วกลับสวัสดีกับพี่ๆน้องๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาเล่นฮิดดานะครับ นักสู้แท้งนั่นเองนะครับ ก็นะครับตัวนี้นะครับสามารถเล่นแท้งแล้วก็เล่นฝ่ายโจมตีกายภาพได้นะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับเราจะมาเล่นฝ่ายแท้งล้วนนะครับ แต่ก็เรายังไม่บอกวิธีการออกของนะครับ ว่าควรออกยังไงนะสำหรับแท้งล้วนนะครับ เพราะว่านะครับในการเล่นนะครับก็จะมีหลากหลายนะครับ ในการที่มีเพื่อนๆถามกันเข้ามา บอกว่าพี่ถ้าเล่นแท้งล้วนแล้วอ่ะมันจะสามารถคิวได้หรือเปล่านะครับ ต้องขอบอกไว้ตรงนี้เลยนะครับ ถ้าเราเล่นแท้งล้วนนะครับ เราก็สามารถคิวได้นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวตั้งแต่คลิปนี้เป็นต้นไปนะครับ ผมจะไม่เอ่อจัดเซตเกียร์ก่อนนะครับ ผมจะไม่จัดเซตเกียร์ก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะไปจัดเซตเกียร์กันในเกมกันสดๆ แล้วก็ใช้ step ในการแก้เกมนะครับ เพื่อนๆจะได้มีหลากหลายมุมมุมมองนะครับ ในการเอาไปพัฒนาให้กับเพื่อนๆที่ยังเล่นไม่เก่งนะครับ หรือเพิ่งมาเล่นอะไรประมาณนี้นะครับ จะได้มีส่วนการพัฒนาด้วยนะครับ อย่างเช่นนะครับ ถ้าผมจัดเกียร์ให้อยู่แล้วอย่างเงี้ย แล้วสมมุติว่าสถานการณ์เกียร์ที่ผมจัดไปเงี้ยมันไม่ได้เข้ากับสถานการณ์ที่ ของเกียร์นี้จริงๆ เกียร์นี้ก็ drop เลยนะครับ แต่ถ้าเราแบบว่าเข้าไปเล่นนะครับ แล้วก็ใช้สถานการณ์ให้มัน ออกของตามสถานการณ์ที่เราเจออยู่ ผมว่ามันจะ work กว่านะครับ ในสถานการณ์จริงๆนะครับ ในเกม เอ็ม แอล นะครับ มันจะมีไม่มากนะครับ มันจะมีแค่แก้นะครับ เออเขาเรียกว่าเขาเรียกว่านะ เออช่างมันแก้นู่นแก้นี่นะครับ แต่ก็เดี๋ยวเราดูก่อนนะฝั่งฝั่งเขามีอะไรมั่งนะครับ ก่อนเริ่มแรกเลยนะครับ เราต้องดูก่อนว่าฝั่งเขามีอะไรมั่งนะครับอ่ะสรุปแล้วนะครับ ฝั่งเขามีแต่สายโจมตีกายภาพนะครับ ก็มอสคราฟนะครับอลูกาดนาตาเลียนะครับ ทีนี้แหละนะครับ เราจะออกของเป็นอะไรดีนะครับ เพื่อที่จะได้เพิ่มประสิทธิภาพในการเอ่อลดการโจมตี basic ของฝั่งเขาให้ได้ก็คืออย่างแรกเลยนะครับ ออกเกราะ จำไว้เลยนะครับ ออกเกราะก่อนเลยนะครับ ถ้าเจอพวกสายโจมตีกายภาพล้วนอย่างเงี้ยนะครับ ให้ออกเกราะก่อนเลยนะครับ เพราะว่าในการออกเกราะก่อนเลยนะครับ มันจะมีผลดีต่อเรามากนะครับ เพราะว่าจะได้ช่วงแรกๆถ้าเราออกเกราะได้เร็วนะครับ ก็จะสามารถไวนะครับ โอ้โหเสียเลยนะสำหรับ rune ตัวนี้นะครับ แล้วจะขอออกเป็นเอ่อเกราะใบมีดนะครับ ตัวเดี๋ยวเราจะให้ดูก่อนนะครับ ผมนะครับนี่เกราะชุดเกราะใบมีดนะครับ จะบวกเกราะเก้าสิบนะครับ แล้วก็จะ ตั้งรับโดยเฉพาะนะครับโจมตีตอบตอบได้นะครับ สร้างการทำลาย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์โจมตีกายภาพเมื่อได้รับโจมตี basic นะครับ ก็เหมือนเกราะสะท้อนนั่นเองนะครับ ก็สะท้อนอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็โอเคนะครับ สวยงามอยู่นะ นี่ตีตีหน้าแม่งให้หมดนะครับ เราต้องรีบออกเป็นเกราะสะท้อนให้ได้นะครับ นี่ตีหน้าแม่งเลย หืม ช่วงแรกยังทำอะไรไม่ค่อยได้นะครับ ก็ต้องเล่นถูๆไถๆไปก่อนนะครับ จังหวะนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะครับเรามากับชูนะ ซูซ่าซูซ่านะครับ บวกครับชูชูไปไปไหนเรียบร้อยครับ สวยงามครับจังหวะนี้ ดีนะครับที่เรามี skill สองนะครับในการที่เอ่อตามมันไปด้วยนะครับ มาครับเอาลูกกาดหน้าโดน combo ชุดเดียวตายนะครับ เรียบร้อยตายครับแลกกันไปคนละหมัดนะ ว่าแล้วนะครับถ้าเราเข้าไปเอาในป้อมนะครับเราตายหาแน่นอนนะครับจริงๆแล้วนะครับผมน่าเอาเป็นใบป้อมเข้ามานะเออ แต่ก็จริงๆแล้วผมไม่อยากเอาเป็นใบป้อมเข้ามาเพราะอะไรรู้ป่ะครับมันเวลากดใบป้อมอ่ะผมว่ามันก็ดีนะแต่ว่าผมเอาเป็น สลางเข้ามามันจะดีกว่านะครับในการโดนลุมหรือในการโดนอะไรก็แล้วแต่นะครับมันจะช่วยให้เรารอดได้นะครับ เราจะขอออกเป็นเกาะก่อนเลยนะครับขาดอีกแค่สามร้อยเท่านั้นนะครับเราจะได้เป็นเกาะแล้วนะครับเลเวลสี่เราจะได้เกาะใบมีดแล้วนะครับ ถือได้ว่าเร็วมากๆนะครับ ขาดอีกสามร้อยเท่านั้นนะครับใจเย็นๆนะครับเดี๋ยวได้แน่นอนนะครับเกาะใบมีดนะครับแล้วก็เพื่อนๆจะสังเกตได้เลยนะครับว่าเราจะถึกขึ้นนะครับ แล้วต่อไปเราจะขอออกเป็นรองเท้าดีกว่านะครับเพราะว่าเราต้องการรองเท้าเพราะต้องการวิ่งหน่อยนะ ตัวนี้ก็มันมีข้อดีเยอะนะครับเพราะว่าในการที่เราวิ่งเข้าหญ้านะครับจะสามารถฮิวเราได้เรื่อยๆนะครับถ้าเราอยู่ในหญ้าเนี่ยเห็นไหมมันจะสามารถฮิวเราได้บวกสี่สิบเรื่อยๆนะครับยืนแม่งสักครึ่งชั่วโมงเลือดก็เต็มแล้วมั้งเนี่ย <laughs> อันนะยืนประมาณ สองสามนาทีเลือดก็เต็มแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นถึงครึ่งชั่วโมงหรอกอะไรประมาณนั้นก็เวอร์ไปนะเออ เลนบนมีอารุกะตัวเดียวนะครับเเราได้เป็นเกาะใบมีดแล้วนะครับทีนี้แหละนะครับว่าหวั่นไหวแน่นอนนะสำหรับศัตรูที่โจมตี basic เรานะครับต่อไปเราจะขอออกเป็นรองเท้านะครับรองเท้าเกาะนักรบใช่หรือเปล่ารองเท้านักรบเออครับเป็นรองเท้านักรบนะครับเพราะว่ามันจะบวกเกาะยี่สิบสองนะครับ เราจะเน้นเกาะอย่างเดียวเลยนะครับแล้วก็ศัตรูฝั่งตรงข้ามนะครับถ้าไม่ออกเป็นเจาะเกาะเข้ามานะครับรับรองได้เลยนะครับว่าตีเราไม่เข้าแน่นอนนะครับ นาตาเลียมันอยู่แถวไหนวะเนี่ย นี่ครับเราออกกันสดๆเลยนะครับนี่นะครับ รองเท้านักรบนะครับตัวนี้นะครับ ตอนนี้สกอร์ทีมอยู่ที่สองต่อสองนะครับ ฝั่งแม่งไม่ออกมากันเลยนะ อยู่แต่ในป้อมนะครับอารุกากับนาตาเลียนะ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีครับมันไม่ออกมาจากป้อมนะครับเดี๋ยวเราเราวิ่งเข้าไปเดี๋ยวโดนป้อมยิงตายห่าอีกนะครับจังหวะตะกี้ ผมว่านาตาเลียมันน่าจะอยู่แถวๆนี้แหละนะครับ มอสคราฟไปมอสคราฟอยู่เลนกลางนะครับจังหวะนี้ ตุ้มเรียบร้อยครับ ulti ทีหวั่นไหวแน่นอนนะครับจังหวะนี้ เดี๋ยวเราจะวิ่งเข้าไปในหญ้าก่อนนะครับแล้วตอนนี้เรารู้สึกว่าเราจะได้เป็นรองเท้าแล้วนะครับ นี่ครับรองเท้าครับต่อไปนะครับก็จะขอออกเป็นตัวนี้เลยแล้วกันนะครับ จะได้ตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาอ่านให้ดูนะตัวนี้นะครับจะบวกกรอบห้าสิบสี่นะครับบวก เอช พี เก้าร้อยยี่สิบนะครับแล้วก็ผมจะเอา เอฟ บี มันนะครับก็คือตั้งรับโดยเฉพาะนะครับยับยั้งเมื่อโดนศัตรูโจมตี skill นี้จะลดพลังโจมตีของเขา หกเปอร์เซ็นต์ นะครับมีผลนานสองวินาทีและซับซ้อนกันสาม นะครับถือได้ว่าดีเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะดูก่อนนะครับว่าตัวนี้นะ เก้าร้อยนะครับเก้าร้อยกับเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับ หาละไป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 เยอะจัดนะครับหลายตัวนะครับ หลายตัวนะครับจังหวะนี้นะครับเราโอ้เยอะเกินนะครับเยอะเกินเราทำอะไรไม่ได้นะครับ นาตาเลียเราไม่มาตุ๋ยมั่งเลยนะครับอยู่ไหนอยู่ตรงนั้นอย่างเดียวนะ ชิบหายแล้วกู ถอยมา ต้องมารวมหน่อยนะครับเพราะว่าฝั่งเขามี skill อเยอะกว่านะครับ เลนบนรู้สึกว่าจะแตกแล้วนะครับ มันเรียกถอยมามันเยอะ มานี่หน่อยเฮ้ย โอ้โหแม่งเอ้ย ulti ว่าวนะจังหวะนี้ ulti creep เฉยเลย โอ้ตะบาดจะแตกนะครับจังหวะแบบนี้ไม่น่าพลาดนะครับ ulti creep เข้าไปนะ ค้างไปอีกแล้วนะครับ โอ้โหค้างอีกแล้วนะจังหวะแบบนี้ โอ้โหอ้าว โหแม่งเอ้ยไปไหนหมดวะเฮ้ย เฮ้ยไปไหนก็หมดเฮ้ย ถึกอยู่ครับถึกอยู่ถึกอยู่ ถึกอยู่ครับถึกอยู่ โอ้ย เฮ้ยถอยมาถอยมาถอยมาเยอะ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 ถอยมาถอยมา นานาตาเลียรู้สึกว่าจะไม่เล่นแล้วนะครับ อือยากลำบากครับงานนี้นะครับนาตาเลียมันไม่เล่นตั้งแต่ต้นอยู่แล้วนะครับนาตาเลียใครวะ โอ้โหมาเลเซียครับ ซี พี ด้วยอยู่ clan ซี พี ด้วยไอ้ ซี เอ็ม นะอยู่ clan ซี เอ็ม นะครับเจอแม่งหวั่นไหวทุกรอบ พวกมาพวกมาเลเซียพวกอินโดเนี่ยเจอแล้วแม่งชอบหวั่นไหวนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แม่งชอบจะออกกันเพราะว่าส่วนใหญ่ผมเจอแต่ต่างชาตินะครับที่เล่นออกนะครับส่วนใหญ่เจอไทยไม่ค่อยออกกันหรอกนะครับ แต่บางคนเวลาเล่นก็เจอไทยก็ชอบนิ่งชอบนั่นมั่งนะครับแต่ส่วนตัวผมแล้วตั้งแต่เล่นมาผมยังไม่เคยเจอทีมชาติไทยเลยนะครับ นานๆทีจะเจอพอเจอมันก็เล่นแบบว่าโอเคอยู่นะครับ แล้วดูเลยมันเล่นมันไม่หนีกันเลยนะครับ งานนี้งานบาปแล้วครับจังหวะแบบนี้ นาตาเลียแม่งเล่นอะไรของแม่งวะเนี่ย ดูครับโดนดึงมาแล้วครับนาตาเลีย อือตีแม่งเลยหมั่นไส้นะครับ โอ้โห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  ตีไปสวยสวยสวยงามครับสวยงาม ตีไป ตีไปสวยงามครับจังหวะนี้เป็นไงครับฝ่ายแทงก็มีสิทธิ์ฆ่าได้เลยนะครับจังหวะนี้นะครับไม่ใช่ว่าฝ่ายฝ่ายแทงแล้วจะฆ่าไม่ได้นะครับ ฝ่ายแทงก็ฆ่าได้เนี่ย ฆ่าได้แบบเฉียวฉลาดนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ถามเข้ามานะครับบอกว่าพี่ถ้าเราเล่นฮิตดาฝ่ายแทงเราจะฆ่าได้หรือเปล่าฆ่าได้นะครับไม่ใช่ว่าฆ่าไม่ได้นะครับเพราะว่า skill มันขึ้นอยู่กับเอ่อการโจมตีกายภาพก็จริงนะครับแต่ว่าฮีโร่ตัวนี้มันเหมือนบาร์มอนนะครับมันเหมือนบาร์มอนนะครับออกของแทงล้วนก็โหดนะครับ ออกของแทงล้วนเลยก็โหดนะครับว่าจะออกของเป็นโจมตีก็โหดนะครับสำหรับฮีโร่ตัวนี้นะครับฮิตดานะครับแต่ว่าคนส่วนใหญ่นะครับจะเล่นเอ่อสายแทงซะมากกว่านะครับเพราะว่ามันจะดีกว่านะครับดูครับโอ้โหแม่งตีฮะมันโจมตีเราไม่เข้าเลยนะครับ นี่คือการออกของตรงตรงหน้าเกมนะครับว่าตอนนี้ดูครับตอนนี้ออกของได้สามชิ้นแล้วนะครับ ต่อไปจะขอออกเป็นตัวนี้นะครับ ต่อไปจะขอออกเป็นเกราะกำบังนักบุญนะครับจะได้ช่วย support อีกแรงหนึ่งนะครับ ฆ่าได้ไหม อุ้มทีเดียวครับช็อตนี้ตายห่าไปครับ ulti ทีนะครับหัวลั่นนะครับ ulti ทีหัวลั่นต้องขอบอกเลยนะครับจังหวะนี้ อย่ามายุ่งกับฮิตดานะจ๊ะเดี๋ยวน้องจะตายไม่รู้ตัวนะครับเราขอออกเป็นเกราะตัวนี้นะครับเพราะว่าจะได้เพิ่มประสิทธิภาพในการโจมตีครั้งแรกนะครับเวลาแบบว่าเพื่อนๆจะสังเกตนะครับเราจะโดน skill ครั้งแรกแรงมากนะครับแต่หากเรามีตัวนี้นะครับเราจะโดน skill ครั้งแรกโคตรเบานะครับเพราะตัวนี้มันจะช่วย support เราเยอะมากนะครับ นี่คือข้อดีเลยนะครับในการออกเกราะกำบังนักบุญนะครับ <coughs> เดี๋ยวเราจะเพิ่มเข้าไปในเรื่องนะเดี๋ยวเราจะเพิ่มเรื่องก่อนแป๊บนึงครับตอนนี้บวกเจ็ดสิบเอ็ดแล้วนะครับ รอเรื่อยๆนะครับเราไม่รีบนะครับ นี่ครับขาดอีกสามร้อยเท่านั้นนะครับมาแล้วครับมาแล้วครับ โหยังติดกำแพงนะ ติดเอ้ยโหวิ่งหนีวิ่งหนีกูหมดเลยใช่ไหม โหแม่ง ตุ้ม โหแม่งเอ้ยหน้าไหม้แล้วกูโดนลุมแล้วกูชิบหายแล้วงานนี้ไปแล้วกูเอ๋วิ่งแล้ววิ่งวิ่งถอยถอยถอย หืม ไม่ถอยกูก็ไม่ถอยวะมา มาเด้มาเด้มาเด้ โหแม่งโดนกัดอีกแล้วกูว่าแล้วดูครับถึกครับถึกครับไม่ต้องห่วงนะสายนี้ถึกถึกอยู่แล้วนะครับ ปุ้ม ulti ไปครับ ulti ไปตีไปตีไปตีไปโอ้เรียบร้อยนะสวยงามนะครับจังหวะนี้ ถึกครับถึกอยู่ครับต้องขอบอกเลยครับนี่ครับในการที่เราออกเป็นของตามสถานการณ์นะครับมันจะช่วยมันจะช่วยเรามากนะครับมันจะช่วยให้เรามากนะครับ ทีนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาบอกเกริ่นๆนะครับว่าทีนี้นะครับเราออกของเป็น ฝั่งนู้นจะมีแค่โจมตี basic นะครับต่อชิ้นนะครับนี่ครับต่อไปครับเราจะออกเป็นตัวนี้นะครับ โล่ตัวนี้ครับ นี่ครับนี่ครับตัวนี้ครับจะโจมตีศัตรูจะเพิ่มพลังให้กับตัวเองนะครับเพิ่ม speed เคลื่อนไหวและโจมตี basic สามเปอร์เซ็นต์ นะครับหรือออกตัวนี้ก็ได้นะครับการลดอัตราติดอุรินะครับนี่สองตัวนี้ออกได้นะครับพอออกสองตัวนี้เสร็จปุ๊บ จะออกตัวนี้ก็ได้นะครับหรือจะออกตัวนี้ก็ได้นะครับแล้วแต่เรานะครับว่าแล้วแต่ขึ้นอยู่ในแต่ละสถานการณ์นะครับควรออกอะไรนะครับ อ้าวชิบหายโดนไอ้นี่ตีไม่รู้เรื่องเลย ตีหูยพันพันหนึ่งเลยนะครับนี่ขนาดไม่ใช่เล่นฝ่ายโจมตีกายภาพนะครับดูครับนี่ถึกถึกถึกอยู่แล้วนะครับตอนนี้ ดูครับ หูแม่งเอ้ย ตีงามหน้างามหน้าเขาเรียกว่างามหน้า งามหน้าครับจังหวะนี้งามหน้าครับยืนโหยืนยืนชนนานมากแล้วก็ มันเฟี้ยวฟ้าวกระดอเลี่ยมทองมากนะครับเดี๋ยวเราจะ เอาของนะครับทิ้งให้ดูตรงฝั่งซ้ายแล้วกันนะครับในการออกของครบเซตเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เราเอายังออกของไม่ครบนะครับเราออกได้แค่สี่ชิ้นนะครับแต่เราจะออกของตามสถานการณ์ตอนนี้ให้นะครับจนครบหกชิ้นเลยนะครับเพื่อนๆก็สังเกตดูกันด้านล่างนะครับจะมีวิธีการออกของบอกนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวก็จบลงไปแล้วนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วก็นะครับถ้าใครอยากโอ้โห เอ็ม วี พี แน่นอนนะครับจังหวะแบบนี้ไม่น่ารอดนะต้องขอบอกเลยเดี๋ยวขอ save ไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะขอ save ภาพก่อนนะ save ยังไงวะ โอเค นะครับเรา save ได้แล้วนะครับก็ต้องเสียเวลานิดนึงก็ เอ็ม วี พี เป็นที่เรียบร้อยนะครับเห็นหรือเปล่าครับถ้าเราออกของแบบในสถานการณ์นะครับ เอ็ม วี พี ไม่หนีเราไปไหนแน่นอนนะครับยังไงนะครับก็ขอจบการสอนวิธีการออกของเพียงเท่านี้นะครับส่วนวิธีการออกของนะครับผมจะออกให้ครบเซตอยู่ด้านล่างเลยนะครับก็สามารถดูได้เลยนะครับสำหรับการออกของครับ ยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ